สิบเอ็ดบทสวดมังคะระสุดตังอาเสวนาจะพารานางปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตัมมังคะระมุตตะมังปฏิรูป,ปรเทสาโสจะปุเพจกกะกัตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิิจาเอตัมมังคะระมุตตะมังพาหุสัจจจะสิปันจะวินโยจะสุสิกิโต สุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตะมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตารัศสะสังคโหอาณากราจะกรรมันตาเอตัมมังคารมุตตะมังทานันจะธรรมะจะริยาจะยาตการันจะสังฆโหอนะวชานิกรรมานิเอตัมมังคารมุตตะมัง อารติวิรติปาปามัชฌาปานาจะสัญญะโมอัปะมาโทจะทมเมโสเอตมังคารมุตตะมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุเถจะกตัญยุตากาเลนะธรรมะสวนังเอตมังคารมุตตะมังคันติจะโสวจะสตตาสมานันจะทัสสนา กาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคารมุตตะมังตาโปจะพัมมะจะริยันจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานสัจิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตะมังพุทธะโลกะธรรมเเมหิตตังยัสสนกรรมปติอโสกังวิลชังเขมังเอตัมมังคารมุตตะมังเอตาธิสานิกตวานะสัพพัทธมะปรลาชิตา สัพพะทาโสถิงคัดฉันติตันเตสังมังคระมุตตมันติสิบสองบทตรวจรัตนาปาริสยังกินจิวิตังอิะวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณีตังนานโนสะมังอติตถาคเตนะอิธรรมปีพุทเธรัตนังปณีตัง เอเตนะสะเจนะสุวติโหโตขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชกาสักยะมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเณนะสัมมติกิจอิทามปีธรรมเณรัตนปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวติโหโต ยังพุทธ,ธเศษโธปริวันณนียสุจริงสมาธิมานันตะลิกัญยาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิธรรมปีธรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัิโหตุเยปุขลาอัฏฐสตังปสัสสาจดตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยยาสุขัสตัสาวกาเอเตสุทินานิมหัพลานิอิธรรมปิสังเครตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุปะยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตามัสาสนามิเตปติปัตตาอามตังวิไคหระรัฐธามุธานิพุติงพุชจม,มานา อิธัมปีสังเครตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขีนางปุดานางนาวางังนัติสัมภวังวิรัตตาจิตายะติกภวัตเมงเตขีนะพีชาอาวิโดนิฉันทานิพันติทีรายะธายามปะทีโปอิธรมปีสังเครตนางปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปะชาอัตตาทันตัสสะโปสัสะนิจังสัญญาตะจาริโน เนวะเทโณคันทพโนามาโรสหะปมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตะถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกตุตสูตร,ร <c oughs> ภาสิตะมิทางเตนะพระขวะตาชานะตาปัสตาอะระหตาสัมมาสัมพุเทนะเอธะตุมเหมาอนุสะเวนะมาปะรัมะอารายะมา อิติกิรยมาปิตากสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานยค่ะเหตะมาอาการะปะลิวิตาเกณะมาทิินิชานักขันติยามาพัพพารูปตายะมาสัมโนโนคะรุยะธาตุเมเหตตนาวะชาเนยญาอิเมธรรมะอุสรา อิเมธมาสาวัสชาอิเมธมาวินโยคาระหิตาอิเมธมมาสัมมตตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัตตุเมเหปาชาเหยียทายะธาตุเมเหอัตนาวะชานียาธะอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนาวัชาอิเมธมาวินโยปัสสทถาอิเมธมาสัมมตตา สมาธินาฮิตายาสุขายาสังวตันติอธาตุเมเหอุป,ปสาสัมปัชชะวิหะเลยยาถาเตสิบห้าบทสวดอุปาเนยสูตรอุป,ปนาปปนิยติชีวิตามปามายุงเรูป,ปะเนตสนาสันติตานาเอตังพยังมระเนเปามามโน ปุญญาณิกะยิราถะสุขาวาหานิอุปาณิยติชีวิตามปามายชาูปาณิตัส,สันติตานาเอตังพยังมรเนเปคมามโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโคโยทะกายนะสังยโมวาจายะอุทาเจตัสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวามาโนปะกะโลติคุณยัง ธรรมโมหาเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนาทุกขติงขัตฉิธรรมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยะทางปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพินทติทุเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะทาปัญญายะปัสสติ อาถานิพินทติทุเขเอสะมะโควิสุตติยาสะเพธมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปส,สติอาถานิพินทติทุเขเอสะมะโควิสุตติยาสิบหกบทสวดอัปปนกกากะชาดกอัปปน,นากะฐานะเมเกทุติยังอาหุตกกิกา เอตถัญญายะเมทวี i ตังคันเหยะอปันนะกังพระหุงเวสะะารนังยันติปะภะตาณิวนานิจะอารามะลุขะเจตยานิมนุษสาพะยะตาจิตาเนตังโขสะะารนังเขมังเนตังสะะารณะมุตตะมังเนตังสะะารณะมาคัมมาสัพะทุขะปะมุจเตติโยจะกพุธทธัญจะธรรมัญจะสังคัญจะสะะารนังคะโต จตาริอริยสัจจานิสัมปัญญายปัสติทุกขังทุกขะสามุปาทางทุกขะสัจจอติกะมังอริยนจะอัตถังคีกลางทุกขูปะสมะฆามินางเอตังโขสารนาเขมังเอตังสารณามุตตะมังเอตังสารณะมาคัมมะจะพะทุกขาปมุจติ ติเจตบทสวดพระเทกะรัตะคาถาอาตีตังนานวาคเมยยะนับอติกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตังปะอินันตังอปปตตันจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปน,นันจยโยोธัมมาตัตาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิธามะนุปูหะเยกกบ,บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมาปัจจุบันไม่งอนแกนไม่ค่อนแคลในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนิ่งเพืองให้ถูกตรงเธออเชวะกิจมาตัปปังโกชญญามารนางสุเวพึทงทำการเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุง่งนาหีนโนสังฆรันเตน,นะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตะมัตันทิตังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยปะการชนี้แลสิบแปดบทสวดพินห์ปะเจเวคณะปาถาแปลชราธรมโมหิชรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้ พญาทิธิมโมหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วง้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรมโมหิมรณะนางอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วง้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเย,ยหิมนาเปหินานาภาโวมินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัด้าจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรม,ม,สมัสโกมิกรรม,มาทายาโทรกรรม,มโยนิกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกัลยานังวาปาปังวาตัสสาทายาธาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้สืบไปเอวังอัมเหหิอาพินหังปะเจ,จเวขกิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสิท 19. บทวสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขัปัตตาจจนิทุกขาปยัปตาจจนิพยา โสกปตาจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมภัสตังปุญญาสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทายาสีลังรักขันตุสัพพตาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคัตตาสเพปุทธาพระปัตาปัเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจากเตชะนะรักขังพันธามิสภาพโสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคถายาเทวตาสันติวิหาระวาสิเนทูเปขเรโพธิขเรตะหิงตะหิงตา,งตาธรรมมาธาเนนะภาวันตุอุชิตาโสถิงกะรนเตทาวิหาระมันทะเล เทลาจะมัชนาวะกาจปิกโวสารามิกาธานปฏิอุปัสกาขามาจเทสานิขามาจะกอิสระสปานะปูตาสุขิตาเพราะวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจัอันทสัมภาวะสังเสทชาตาอาถาโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรางปฏิจเตสเพปิทุกขสสการณตุสังขยัง ท้าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัตถาราจะอุคะราสังโคโหตุสมาโควะอัายาจะอิตายะจะอัมเหรักขตุสัตธรรมโมสัพเพติธรรมาจารินโนวุตติงจัมตาปุเนยามะธรรมะอิยะปเวจเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาแปล ปุญญสิธานิกตัสยานัญญาณิกตานิเมเตสันจะภาคิโนหนตกสัตตานันตปมมานกาเยปิยาคุณวันตาจัไมห่างมาตาปีตาทโยทิถาเมจพยตทิฐาวาอันเยมาชัตตะเวลิโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสารตาพระวะพระเว ยาตังเย,ยปฏิธานามเมอนุโม,มทันตุเตสยงังเยจิมังนปะชาน,นติเทวาเตสังนิเวทย,วยงุงมะยาทินน,นาปุญญานางอนุโม,มทนาเหตุนะสาสเพสตาสธาหนตุอเวลาสุขชีโนเคมัปทันจะปะปุลโตเตสาสิจตังสุฮา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชอนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทรารรบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก,ก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอถเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบรลิตและพระกาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งควงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอถวยเทเวดา,า,า,าตัางหลายบทอนุโมตนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมตานาแล โปรดอํานวยพอให้แก่ข้าพรเจ้าแล้ววัตถุมงคลพระกิ่งพริยีินาศโดนมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวันนิเวศารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปฏิปริษและคามมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จสรรสิทุกามเธอ คุณครูส่วนของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทางปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคแมะมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทนาสามสมบัติบริวารสมบัติม,ตมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐา,านเกิดปัญญาญาณเจริญด้วยจตุปิทธกพรชัยทั้งสีคืออายุวันนา่าสุขพระาเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเสรี